แชร์แล้วก็ฝากกดใจให้น้องแป๊บด้วยนะคะ นี่เลย วันนี้ก็จัดในส่วนของสายกระบะทำเงินทำงานมาให้อีกแล้วนะคะพี่ๆมีลูกค้าถามหากันเยอะมากนะคะหัวเดี่ยว 4 wheel มีเข้ามาบ้างไหมจ้าน้องแป๊บจ๋าวันนี้จัดมาให้แล้วจ้ะพี่ๆวันนี้จัดมาให้แล้วจ้ะพี่ๆพี่ๆอยากได้แบบแบรนด์ไหน มีค่ายยักษ์ใหญ่มีเป็นค่ายยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์โตโยต้าหรือว่าอยากได้แบบแบรนด์อีซูซุนะคะพี่ๆจัดมาให้เลือกแบบคุ้มๆเลยเนาะสภาพสวยนะคะ สภาพสวยเน้นใช้งานนะคะ ตัวนี้สายลุยแต่งออฟโรดนะคะ พร้อมบรรทุกสายแบกสายลุยกันเลยพี่ๆจะขึ้นเขาลงเนินนะคะ ลงเหนือล่องใต้ มาเลยค่ะพี่ๆขาตัวนี้ได้หมดเลย และชุดแต่งต้องบอกเลย ชุดแต่งนะแป๊บจัดปรุงแต่งให้แบบครบเซตพี่ๆจัดปรุงแต่งมาให้แบบครบเซตแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นกันชนด้านหน้าพี่ๆใส่มาให้หล่อๆแบบนี้เลยเนาะแข็งแรงทนทาน ตัวนี้หน้าหล่อนะ ตัวนี้ได้หน้าหมูป่าพี่ๆค่ะจัดหน้าหมูป่ามาให้เนาะเป็นโฉมหน้าใหม่ป้ายแดงนะคะ Hello จากอินเดียนะคะไม่ใช่นะคะ Hello Hello นะคะขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ตัวนี้แต่งให้แบบหล่อๆ ขอบคุณสำหรับกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องแป๊บด้วยนะคะพี่ๆ Thank you นะคะ ส่งสติกเกอร์มาให้ สวัสดีทักทายพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ อยากดูรุ่นไหนคันไหนพี่ๆสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลย วันนี้วันหยุดนะคะ แต่เราไม่หยุดพี่ๆ วันนี้อาจจะเป็นวันหยุดแต่เราไม่หยุดเนาะ วันนี้มีหลายๆพื้นที่ทอดกฐินกันวันนี้นะคะ ก็ทอดกฐินเสร็จพี่ๆค่ะ ก็แวะมาเยี่ยมชมมาดูรถกันได้ที่ร้านนะคะ ตรงนี้นะคะก็พิกัดร้านน้องแป๊บอยู่ที่เสรีไทยนะคะ ฝั่งสาขาสนามบินหัวเตยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์นะคะพี่ๆตรงนี้ก็จะเป็นสาขาอีกหนึ่งสาขานะคะ ที่มีทั้งรถให้เลือกเยอะแยะมากมาย มีทั้งศูนย์บริการด้านหลังนะคะ ยินดีให้บริการสำหรับลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมา หรือใครที่ผ่านมาจากจังหวัดชุมพรนะคะ ชุมพรระนองนะคะนครจังหวัดตรังพัทลุงขึ้นมาฝั่งนี้พี่ๆมาดูรถได้เลยเนาะที่ร้านน้องแป๊บเปิดทำการปกติอ่ะเดี๋ยวพามาชมคันแรกกันก่อนเลยพี่ๆมีลูกค้าถามหาน้องแป๊บมาในส่วนของหัวเดี่ยว 4 wheel เนาะหัวเดี่ยว 4 wheel เป็นรถที่แบบขายเยอะขายได้ดีมากแล้วมาเยอะนี่คือไปไวมากพี่ๆมาจัดสดไปบ้างนะคะ มาจัดไฟแนนซ์บ้างนะคะ บอกเลยไม่ยุ่งยากนะคะ จัดง่ายออกง่าย Hello everybody นะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยที่เข้ามานะคะ ตัวนี้ปรุงแต่งอย่างที่บอกเลยนะคะคันนี้ได้กันชนด้านหน้ามาให้พี่ๆสีเทาดำด้วย เรามีทั้งสีเทาดำแล้วก็ตัวสีบรอนซ์นะคะ แล้วก็มีสีเทาแลมโบนะคะ ให้มานี่ทุกคันเลยพี่ๆหัวเดี่ยว four wheel กินใจตัวนี้เน้นใช้งานเนาะขี่หล่อๆขี่เท่ๆก็ได้ เน้นใช้งาน บอกเลยตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนพี่ๆตัวนี้ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะล้อแม็ก ตัวยางออฟโรดนะคะ แล้วก็มีตัวคิ้วล้อแต่งหล่อๆมาให้พี่บันไดข้างออฟโรด 4x4 ก็มีให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ น้องคุมโทนแบบสีเทาดำนะคะพี่แบบโทนเข้ม ดูแลรักษาได้ง่ายนะคะ กันชนหลังน้องป๊าก็มีมาให้ทุกคันพี่ๆดูนะคะ ทั้ง 3 คันมีให้ทุกคันเลยนะ นี่ 3 คัน ตัวนี้เป็น Revo All New D-Max ก็มีค่ะพี่ๆใครที่เป็นขวัญใจค่ายยักษ์ใหญ่ โตโยต้านะคะ หรือแบรนด์ Isuzu น้องแป๊บมีมาให้ครบเลยพี่ๆ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.8 Entry แล้วก็มีในส่วนของตัว D-Max ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 พี่ๆ นี่ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยเนาะ 4x4 Diff Lock มีให้ไม่มีติดหล่มติดหนนติดแน่นอนนะ ติดโคลนติดอะไรแบบนี้ไม่มีพี่ๆ เพราะมี 4x4 Diff Lock มาให้ด้วย และใครที่ชอบ All New D-Max นะคะแป๊บมีให้เครื่องยนต์ 3,000 พี่ๆ แรงดีไม่มีตกแน่นอนนี่นะคะ หรือพี่ๆอยากได้ในส่วนของสายออโต้4 wheel กระบะ 4 ประตูออโต้4 wheel นะคะ เครื่องยนต์ 2.8 รุ่น G น้องแป๊บก็มีมาให้ตัวนี้เน้นเป็นเกียร์ออโต้ด้วย ได้ในส่วนของตัวน้องปี 2020 นะคะ โมเดลปี 2020 กระจังหน้าพลิกโลกแบบนี้เลยพี่ๆค่ะ สวย เป็น 4 wheel ด้วยนะคะ เน้นเป็นครอบครัวด้วย รถครอบครัวก็ได้ สายบรรทุกก็ได้พี่ๆ นี่เลย กระบะแคปยกสูงน้องป๊าก็จัดมาให้แล้วเหมือนกันนะคะ กระบะแคปยกสูงของเราเป็นตัวเพียเนอร์ 2.4 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเพียเนอร์ได้ปีใหม่ด้วยสุดคุ้มแน่นอนพี่ๆ ได้ในส่วนของตัวปีใหม่เนาะน้องเป็นโมเดลปี 2020 เลขไมล์ประมาณ 90,000 ตัวนี้ราคา 400,000 นิดๆ เท่านั้นพี่ๆ คือได้แบบตัวแคปด้วยเป็นตัวยกสูงด้วยนะคะ ก็คือโอเคเลยพี่ๆ หรือพี่ๆบอกว่าอยากได้เป็น All New D-Max นะคะ เป็นแคปยกสูงเป็นตัว Highlander สีเทาแลมโบหน้าพลิกโลกน้องแป๊บก็มีมาให้เหมือนกันนะคะ และก็มีในส่วนของตัวกระบะแคปมาให้นะคะ แคปแต่งซิ่ง แคปตัวเตี้ยนะคะ กระบะแคปเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาก็ยกมาให้เลือกหมดเลยพี่ๆ ไม่ได้มีแค่สายกระบะสายเชิงพาณิชย์หรือสายลุยเนาะมีมาให้เลือกทุกสายงานพี่ๆ ชอบแบบไหนคันไหนพี่ๆสามารถคอมเมนต์นะคะ พูดคุยทักทายรายละเอียดกันได้ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามากดไลค์ให้ด้วยนะคะ กด1ไลค์กด1แชร์ กด1ใจขอบคุณมากๆเลย น้องแป๊บอยู่ที่ไหนวันนี้อยู่ที่สาขาฝั่งสนามบินค่ะพี่ๆ สาขาสนามบินหัวเตยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์นะคะ เมืองหอยใหญ่ไข่แดงพี่ๆ แหล่งธรรมะด้วย ครบเซตเลยนะคะ วันนี้ก็ บางท่านก็ไปทอดกฐินกันวันนี้นะคะ ผ่านไปผ่านมานะคะ แวะมาเยี่ยมชมที่ร้านน้องแป๊บได้เลย วันนี้ร้านเปิดนะคะพี่ๆวันหยุดวันอาทิตย์ร้านก็เปิดนะ เข้ามาชมดูรถก่อนได้เลย ไม่ซื้อก่อนไม่เป็นไรเข้ามาชมพูดคุยทักทายกันได้ค่ะพี่ๆตัวนี้นะคะ ตอนนี้กระบะแคปของเราปีใหม่ราคาเริ่มต้นก็300,000กว่าๆพี่ๆปีใหม่300,000กว่าเนาะปี 21 อัพคือแบบใหม่มากพี่ๆรถคือใช้งานน้อย และพี่ๆคนใดที่สนใจในส่วนของสายกระบะตู้ทึบเนาะพร้อมวิ่งงานตัวนี้จัดเลย พร้อมวิ่งงานตัวนี้จัดเลย มีทั้ง All New D-Max แล้วก็ Toyota Hilux Revo นะคะพี่ๆมีทั้ง All New D-Max แล้วก็สาย Toyota Hilux Revo พี่ๆใครสนใจเนาะบอกเลยรุ่นนี้ต้องรีบจัด ใครสนใจบอกเลยรุ่นนี้ต้องรีบจัดพี่ๆตู้ทึบนะคะ ตู้ใหม่จัดมาให้ ตู้ใหม่จัดมาให้พี่ๆจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยเนาะตู้ใหม่จดทะเบียนลงเล่มมาให้แบบเรียบร้อย มีปีใหม่ๆนะคะ จัดปีใหม่ๆมาให้เลย สภาพสวยมาก ใครสนใจแบบกำลังมองหาตู้ทึบไว้ใช้งานสักคันพี่ๆ มาเลยจ้ะ มาเลยจ้ะ น้องแป๊บจัดให้ มาเลยจ้ะ น้องแป๊บจัดให้เนาะ วันนี้มีทั้ง Revo แล้วก็ All New D-Max นะคะ ใครชอบแบบวิ่งงาน Kerry J&P Shopee Lazada ตู้ใหม่ทุกคันพี่ๆ จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อย ลูกค้าเอาไปวิ่งงานก็คือวิ่งงานได้เลย ตัวนี้ฟรีดาวน์ได้ไหม มีลูกค้าถามหามาเยอะ ตัวนี้ฟรีดาวน์ได้ค่ะลูกค้า ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ นี่เลยสภาพสวย ตู้ใหม่จัดมาให้อลูมิเนียม ข้างในเป็นไม้กระดานอัดพี่ๆ สวยสวยมาก ตัวนี้ประวัติดีฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นพี่ๆ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับหัวเดี่ยว ตู้ทึบของเรา นี่เลยค่ะ น้องสวยมากเนาะน้องสวยมากตัวนี้มีทั้ง Revo แล้วก็ D-Max ค่ะพี่ๆ มีทั้ง Revo แล้วก็ All New D-Max นะคะ เข้ามาชมดูก่อนได้เลย หรือพี่ๆคนใดบอกว่าต้องการในส่วนของรถเขาเรียกว่าเป็นรถกระบะคอกรั้วนี่ ตัวนี้สายแบกสายบรรทุกหนักเนาะจุกๆเลยพี่ๆ4-5 ตันเอาอยู่ น้อง 4-5 ตันน้องเอาอยู่อย่างแน่นอน นี่ตัวนี้เลยค่ะพี่ๆคอกรั้วนะคะคอกรั้วเพลาลอย ขอดู D-Max หน่อยจ้า คุณจอห์นนี่สนใจ D-Max ตู้ทึบใช่ไหมคะ ใช่หรือเปล่าจ๊ะ อยากได้เป็น D-Max ตู้ทึบใช่ไหมคะพี่ๆ ตัวนี้เป็นรีโวคอกรั้วนะคะจ้าโอเคได้เลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บพาไปชมนะพี่ๆตัวนี้เพลาลอยมีพี่หลายๆท่านถามหาตัวคอกรั้วเพลาลอยวันนี้จัดมาให้เลย นี่เลยค่ะปีใหม่ สภาพสวย เดี๋ยวตามไปชมนะคะน้อง All New D-Max พี่ๆเครื่อง 1.9 ตัวนี้เครื่อง 1.9 แต่งล้อแม็กทั้ง4ล้อ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นน่าจะเป็นท่อซิ่งหรือเปล่า ตัวนี้แต่งซิ่งให้น้องจอนนี่อยู่จังหวัดไหนเอ่ยอันนี้น้องเพิ่งเข้ามาได้ล้อแม็กทั้ง4ล้อนะคะ นี่ สภาพสวยเลย ตัวนี้ได้ล้อแม็กสภาพสวยขอบ18พี่ๆยางปีใหม่ 2025 นะคะ CE 28นะคะตัวนี้เป็นล้อแม็ก CE 28นะคะ สภาพสวยนี่ ปทุมธานีได้เลยค่ะ นี่เลย ลูกค้าเอาไปวิ่งงานใช่ไหมคะตัวนี้ 1.9 นะคะ Isuzu D-Max 1.9 ตัว Spark นะคะนี่ กระจังหน้าใหม่ตัวนี้น้องเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวรอสปากันอีกครั้ง สีขาวเดิมโรงงานนะคะ ตัวนี้สีขาวเดิมโรงงานร้านน้องแป๊บมีสาขากรุงเทพอยู่ที่หนองจอกมีนบุรีถนนมิตรไมตรีอยู่ฝั่งคูซ้ายนะคะตัวนี้ได้ล้อแม็กยางปี 25 เลย จัดมาให้นะคะดอกยางเต็มนะคะหน้ายางเต็มๆแบบนี้แล้วก็ได้นะพี่ๆสวยมากนะคะตัวนี้ ดอกยางหนา ร่องลึกสภาพสวย ลูกค้าสนใจสามารถติดต่อน้องแป๊บได้เลยนะคะ 0611786999 นะคะ 0611786999 ได้เลยนะคะพี่ๆต่อมาได้เลยนะคะตัวนี้มีเหล็กค้ำหลบป้ายสายไทเทเนียมให้ด้วย คือน้องสภาพสวยเนาะมีทั้ง Revo แล้วก็ All New D-Max นะคะ ขอบคุณจ้าปรึกษาที่บ้านก่อนครับได้เลยจ้า สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมกับน้องแป๊บได้เลยเนาะ ตัวนี้ฟรีดาวได้นะคะพี่ๆสำหรับตอนเดียวตู้ทึบ หรือพี่ๆที่กำลังตามหาตัวน้อง All New หรือว่า ต้องการแบบ สายวิ่งงานนะคะ จัดตัวนี้เลยสายวิ่งงาน สภาพสวยคอกรั้วเพลาลอย สีเทาดำพี่ๆสีเทาดำนะคะตัวนี้จัดมาให้ วันอาทิตย์ไม่หยุดนะพี่ๆเนาะวันอาทิตย์ไม่หยุดเนาะ เจอกันได้นะคะ สภาพตัวรถคือสวยมาก นี่ตัวนี้นะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ในไลฟ์นี้ก็ สวัสดีทักทายพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้แป๊บอยู่ที่สาขาฝั่งสนามบินหัวเตยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์แล้วก็มีสาขาหนองจอกมีนบุรีถนนมิตรไมตรีอยู่ฝั่งคูซ้าย นี่พามาชมสายทำเงินทำงาน ยกมาให้เลือกหลายคันตอนนี้นะคะ ตู้ทึบเราก็ยกมาให้เลือกหลายคันนะคะ เข้ามาใหม่กระบะแคบแคบตัวเตี้ยแคบยกสูง แล้วก็มีในส่วนของกระบะ4ประตู 4 wheel นะคะออโต้ 4 wheel และก็มีในส่วนของ ตัว 4 wheel นะคะ เป็นหัวเดี่ยวพี่ๆ มีลูกค้าถามหากันเยอะมาก หัวเดี่ยว 4 wheel ตรงนี้ฟรีดาวน์ได้ไหมมีลูกค้าถามหลายท่านก็ฟรีดาวน์ได้พี่ๆ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เรามีให้เลือกหลายคันตอนนี้ มีทั้ง All New D-Max แล้วก็ Revo พี่ๆจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลย ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เหมือนอาชีพค้าขายอาชีพทำสวนพนักงานเงินเดือนรัฐวิสาหกิจนะคะ ออกได้ออกง่ายนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากด้วย ชาวสวนก็ใช้เอกสารสวนนะอาชีพค้าขายก็ พวก กรณีลูกค้าจดทะเบียนการค้า บวกใบเสียภาษีก็ได้นะ บิลใบเสร็จต่างๆได้เลยนะคะ คอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมหรือพี่ๆบอกว่ามีแค่กระบะเหรอคะ แคบตอนเดียวกระบะ4ประตู ยกสูงตัวเตี้ยตัว4 wheel เราก็ยังมีรุ่นอื่นๆมาให้เหมือนกันพี่ๆนี่ไม่ได้เน้นแค่สายกระบะนะ เพราะรุ่นอื่นน้องแป๊บก็มีมาให้เหมือนกัน เหมือนพี่ๆบอกว่า อยากได้ในส่วนของตัวรถตู้นะคะ สายวิ่งทัวร์กันบ้างนะคะ น้องแป๊บก็มีมาให้พี่ๆวิ่งทัวร์นะคะดีลกับโรงแรม รับส่งนักเรียนหรือแบบครอบครัวขนาดใหญ่ต้องการแบบรถตู้ใช้งาน นะคะ ใช้ส่วนตัวในครอบครัว ก็มาได้เลยพี่ๆ ตัวนี้ก็สายบรรทุกเหมือนกัน บรรทุกผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้ รถตู้ของเรานะคะ มีทั้งตัว Venturi Commuter มีตัวหน้าสั้น มีตัวหน้ายาวพี่ๆ มีตัวหน้าสั้น มีตัวหน้ายาวนะคะ อยากได้แบบประมาณไหน ราคาไหนก็คอมเมนต์มาได้เลย ราคาเริ่มต้นตอนนี้ 700,000 นิดๆเท่านั้นพี่ๆ 700,000 นิดๆเท่านั้นนะคะ มีหน้ายาว เกียร์ออโต้ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาสุดพิเศษสุดประหยัดนะคะ มาจัดได้นะคะ มาที่ร้านได้เลย เข้ามาหาน้องแป๊บได้เลยที่ร้านพี่ๆ หรือชอบแบบสไตล์แบบแต่ง VIP นะคะ ตัวหน้าสั้นก็ราคาประมาณ 769,000 ตัวนี้ 769,000 โมเดลปี 2019 โมเดลปี 2019 นะคะ สภาพสวยกระจังหน้าแบบโครเมียม ไฟหน้าฮาโลเจน พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้มีม่านบังแดดมาให้ มีม่านบังแดดมาให้นะคะ สวยๆเลย ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามากดไลค์เข้ามากดแชร์นะคะ มาดูรถที่ร้านกันก่อนได้ นี่เลย สภาพสวยๆนะ สวัสดีค่ะพี่วินัยบุญแสนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหัวใจรัวๆมาให้นะคะพี่ๆ นี่ รถตู้นะคะ มีทั้งเกียร์ออโต้ มีทั้งเกียร์ธรรมดา ชอบแบบประมาณไหนพี่ๆสามารถคอมเมนต์รายละเอียดน้องแป๊บมาได้เลย รถมีมาให้เลือกหลายคันนะ เติมสต็อกมาให้เยอะมาก ขอบคุณพี่วินัยมากเลยนะคะ กดหัวใจรัวๆ และอยากนำเสนออีกหนึ่งคันสำหรับพี่ๆที่กำลังตามหารถครอบครัว ตอนนี้รถครอบครัว 7 ที่นั่งเรามีราคาเริ่มต้น 409,000 นะคะ นี่วันนี้ก็จัดมาให้อีกหนึ่งคันพี่ๆสำหรับใครที่กำลังตามหาตัว Toyota Fortuner นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อตัว Sigma 4 เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะพี่ๆ ตัว Sigma 4 เครื่องยนต์ 2.4 นะคะ ตัวนี้ ตัว Leader รุ่น V ตัว Leader ตัวนี้ให้มาในส่วนของตัวกล้อง 360 องศา เซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลังนะคะ ตัวนี้ไฟหน้า bi-beam LED พร้อมไฟตัดหมอกและไฟ LED คู่หน้าสภาพสวยมาก กระจังหน้าแบบสีดำนะคะ ตัวนี้พิเศษเขามีกล้อง 360 องศามาให้ด้วย และมีในส่วนของตัวสัญญาณนะคะ แจ้งเตือนมุมอับ BSM ให้ด้วย กล้องรอบคันนะ ฝากระโปรงด้านหลังปรับด้วยไฟฟ้านะคะพี่ๆ นี่ตัวกล้องของเขาด้านข้างนะคะ ก็จะมีมาให้ประมาณนี้เลย กุญแจ Smart Entry นะคะ ตัวเปิดปิดนะคะ นี่เลย ชมรายละเอียดรอบคัน สวัสดีค่ะพี่วินัย เช้าเช้าทานกาแฟขนมเนาะพี่วินัยเนาะ เช้าเช้าก็จิบกาแฟทานขนมกันก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่วินัยบุญแสน รถครอบครัว 7 ที่นั่งจัดมาให้แล้วสีดำสวย กับเจ้า Toyota Fortuner ตัวนี้พวงมาลัย Multi Function มาพร้อมกับ Cruise Control และ Paddle Shift หน้าจอระบบทัชสกรีนนะคะ ขนาดใหญ่พร้อมใช้งานเลยจ้ะพี่ๆ สวยใช่ไหมคะตัวนี้สามารถจับจองได้เลยน้องเพิ่งเข้ามานะพี่ๆ น้องยังโสดอยู่ โสด โสดโปรโมทก่อนเลยเนาะ อันนี้โปรโมทก่อนได้เลย ราคาตัวน้องนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวแป๊บย้ำสเปคกันให้อีกหนึ่งครั้งกับเจ้า Toyota Fortuner นะคะ 2.4 V Leader นะคะ น้องเป็นปี 2022 เลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ จัดมาให้ในราคา 189,000 เท่านั้นพี่ๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มิสเตอร์อะไรเอ่ย สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากสำหรับสติกเกอร์นะคะพี่ๆ นี่เลย หรือพี่ๆบอกว่าอยากได้ส่วนของสไตล์รถเก๋งผ่อนเริ่มต้น 6,000 ตอนนี้นะคะ อยากได้แบบผ่อนแบบ สัก 6,000 นะคะ สบายๆ ได้เป็นตัวปีใหม่ ตัวปีใหม่ ตัวใหม่น้อยๆนะคะน้องป๊อปก็จัดมาให้เหมือนกันนะคะ มีในส่วนของตัว Yaris Ativ มีในส่วนของตัว Honda City นะคะ Toyota Vios พี่ๆ มีให้เลือกหลายรุ่นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Yaris Ativ โมเดลปี 2024 ได้ปีใหม่ปี 2024 แล้วก็ในส่วนของเจ้า Toyota Corolla Altis นะคะพี่ๆ รถเก๋งของเราประวัติดีฟรีดาวน์ได้หมดทุกคันเลยพี่ๆ ฟรีดาวน์ได้หมดทุกคันนะคะ และดูไลฟ์น้องแป๊บมานะน้องแป๊บจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เพียงลูกค้าแคปหน้าจอแล้วบอกว่าดูมาจากไลฟ์น้องแป๊บเดี๋ยวแป๊บให้ส่วนลดไปเลยพี่ๆ 5,000 เนาะมาจากช่องทางไลฟ์รับไปเลย 5,000 นะพี่ๆเนาะนี่ แคมรี่เราก็มีนะคะ หรือพี่ๆบอกว่าสนใจตัว Xpander แค่ 400,000 พี่ๆตัวนี้ 409,000 เนาะ จากราคาก่อนหน้านี้นะคะน้องแป๊บจัดโปรมาให้ อยู่เพียงแค่ 409,000 เนาะจาก 439,000 ง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ตัวนี้ ก็จัดมาให้สภาพคือสวยมาก สภาพคือสวยมาก นี่เลยค่ะ ใครสนใจก็ สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะคะมาได้ สนใจก็สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมมาก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ ชอบก็จัดเลยพี่ ชอบก็จัดเลยเนาะจะประหยัดทำไม ได้รถสวยรถดีมีคุณภาพ ได้รถสวยรถดีและมีคุณภาพนะคะ เข้ามาชมก่อน เข้ามาทักทายกับน้องแป๊บก่อนได้เลยพี่ๆที่ร้านนะคะ วันนี้แป๊บก็อยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบินหัวเตยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ เข้ามาชมพิกัดร้านก่อนได้เลยพี่ๆ มีรถให้เลือกหลายคันมากนะคะ มีรถให้เลือกหลายคันมากเลยค่ะพี่ เข้ามาชมกับน้องแป๊บก่อนได้เลยนะคะ ที่ร้านวันนี้นะ พร้อมเสิร์ฟรถกระบะนะคะ ให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ร้านมาได้เลยนะคะ รถหน้าร้านก็จะเยอะมากๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ที่หัวเตยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์นะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมที่ร้านกันได้นะคะ เข้ามาเยี่ยมมาหาน้องแป๊บก่อนได้เลย บอกว่าสนใจอยากจะดูรถนะ มีญาติๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะกำลังมองหารถอยู่ ก็สามารถเข้ามาชมกันก่อนได้เลย ก็สามารถเข้ามาชมกันก่อนได้เลยนะคะพี่ๆ นี่เลย รถสวยคุณภาพเกรด A นะ รถสวยคุณภาพเกรด A พี่ๆ มาชมดูก่อนได้เลย มาชมดูก่อนได้เลยพี่ๆค่ะ จัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก จัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะพี่ๆมาดูได้นะคะมาดูได้ ไม่ว่าจะทำสวนค้าขายพนักงานเงินเดือนนะคะ ก็ออกรถกับเราได้หมดเลย พี่ๆอยากได้ในส่วนของตัวหัวเดี่ยว 4 wheel นะคะ กระบะใช้งานเน้นแบบแนวบรรทุก หรือใช้แบบกระบะครอบครัวนะคะ เป็น 4 ประตูนะคะ เป็นกระบะแคปตัวเตี้ย กระบะแคปยกสูงนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมรายละเอียดตัวน้องกันที่ร้านได้เลย ก็สามารถเข้ามาชมรายละเอียดตัวน้องที่ร้านกันก่อนได้เลยนะพี่ๆเนาะ นี่วันนี้วันอาทิตย์ก็เปิดทำการปกติตั้งแต่9โมงนะพี่ๆวันนี้9โมงจนถึง5โมงเย็นนะคะ เข้ามาชมดูก่อนได้นะคะ เข้ามาชมดูก่อนได้ ชอบคันไหนก็สอบถามมาได้เลย สนใจคันไหนก็
อาจารย์ประเมินเข้ามาบ้างไหม
สามารถสอบถามมาได้เลยพี่ๆนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาขอบคุณมาก ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์เลย ใครที่ต้องการในส่วนของหัวเดี่ยว 4 wheel นะคะ ตอนนี้แป๊บก็มีนะคะ มีในส่วนของตัว All New แล้วก็ไม่ยุ่งยากนะคะ จัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องๆ วันนี้ฝนตกหรือเปล่าคะพี่น้องๆ สวัสดีค่ะพี่น้องๆ วันนี้ฝนตกหรือเปล่า นี่ เข้ามาชมละเอียดที่ร้านกับน้องแป๊บก่อนได้นะคะ ออกรถง่าย เอกสารก็ไม่ยุ่งยากด้วย ออกรถง่าย แวะมาชมก่อนได้เลยพี่ๆ แวะมาเยี่ยมชมก่อนได้เลยพี่ๆ รถสวยเนาะ รถสวยนะคะ เข้ามาชมก่อนได้เลย หรือสะดวกให้เป็น10หลักได้เลยนะคะพี่ๆ สะดวกให้เป็น10หลักได้เลยนะคะ วันนี้ก็นี่มีลูกค้าเข้ามาหน้าร้านแบบต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจะเจอกันใหม่นะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะพี่ๆ บ๊ายบายช่อง2ค่ะพี่น้องๆช่อง2นะคะ สวัสดีทักทายกันก่อนได้เลยพี่น้องๆก่อนลงไลฟ์นะคะบ๊ายบายสนใจก็ติดต่อหาน้องแป๊บได้เลย 0611786999 นะคะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยนะคะ มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะพี่ๆเข้ามาชมเข้ามาดูก่อนได้ เข้ามาชมเข้ามาดูก่อนได้นะคะออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวนี้แป๊บต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย